อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
เฟิงลงมาติเฟิงเอ้ยจะนอนแล้วบ่เฟิงหลังจากออกออกจากจากดินจากแดวเนาะ
แพงเด้
ออกจากดินจากแดวก็หิวข้าวบ่ได้กินข้าวแลงเลยไอ้แดงไอ้แดงแล้วบ่ให้กินข้าว
อันเด้
ไอ้แดงเก็บไปใส่เดี๋ยวว่าหยอกแล้วหยอกเรื่อยเด้อโอ้น้ำแซ่กรุบๆอยู่
อืมตัวจริงไอ้ไอ้แดงมันน่าหักเลย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขียนใส่ดีเลย
อืม
เราใส่ดีเราหักแพงไอ้น้องเบิดทุกคนแต่ว่ามีโอกาสสิได้ขึ้นมาเล่นนำเราอยู่สวรรค์ม่วนหลายม่วนหลายมื้อนี้คนออกไปมื้อนี้คนเดือดขนาดว่ายังบ่ทันออกมายังคนบ่ทันลงจากครึ่งหนึ่งครับยังอยู่เต็มเลยและเรามาก็เลยมาแก้ส่วง กินอันน่ะจุ่มจุ่มอยู่นี่แหละทางเมืองนี่แหละสถาจุ่มไหม
กระจุ่มแม่
จุ่มมึงอะนะ
จุ่มแม่
อ่ะมึงอะนะจุ่มเลย
ว่ากล้องกันจุ่มแม่
โอ้โหจุ่มเลยวะโอ้ยอ๋อเนี่ยเฮียซ้ำ
บ่ได้เพ่เลยลงบ่ได้เพ่
บ่เหลือ บ่เพดอกบ่เหลือ
บ่ เฮ้อ
เฮ้ยเฮ้ยมึง
ผมเคยจุ่มอยู่
แม่นบ่
แต่นี่ใส่บ่ได้
สะโพกอะไรมันบ่ได้อะโอ้ยตายเลยนายมันจะเด้เอ้า
อ่า
อาเฟิงเอ้ยลงมาเด้ออาเฟิงเด้อ
เออเปลี่ยนได้มันนี่
เออเอาได้ดาบหืองานวางเด้อเด้อให้เฟิงนะจุ่มเด้อพี่น้องเอ้ยเมาแล้วก็มาหาแนวแก้ส่วงก่อนก่อนสิมื้อนอนอืมฮะจุ่มจุ่ม
โดย
แม่นอายบ่
ใช่บัดนี้
แม่นบ่
โอ้คันสิขี้ตัวคือบ่เป็นเนาะ
แม่น
ก็ใจบ่เด้
โดยโดยโดย
คันคันเปิดมาปานนี้น่ะ
คันเป็นมาปานนี้กูบ่กล้าขี้ตัวจะแหละ
บ่กล้าตัวจะดอกตัวจะบ่ได้แหละคันจะเปิดมาปานนี้ฮะ
มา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 อ่าเด้อหาแพงกันเด้อเอา
เอามาเออฮักแพงเอาทายทายทาย
โอ้ยหาแพงกันจะได้แล้วก็สิใจมาจุ่มให้ข่อยเด้อ
เออโอเคฮะมามา
นี่นี่
ข้าวเหนียวอยู่อยู่ไส ใส่บ่
โอ้
โอเคเนาะ โอเคบ่เป็นหยังขอบใจขอบใจขอบใจกัน
ขอบใจเด้อค่อยถือได้หกโต
ขอบใจกันขอบใจกัน
คันถือได้อย่าลืมปั่นข่อยเลย
เออ เออ มื้อเร็วได้นอนฟันให้ดีเด้อ
อืม
อืม นี่เนาะผ่านอยู่เมืองเก่านี่พี่น้องทางผ่านเมื่อ สมัยคิดไส้เฮานี่แหละ เมืองไชยสถานบ้านโพไซยินบ่ ก็โอเคเป็นตานัง อาเผิงเอ้ยลงมาเด้ออาเผิงเด้ออาเผิงแชทแล้วหรือว่าอาเผิงนะ เอาเบิ่ง
มันมันมันเมา
เมาบ่มันนอนแล้วบ่ก็เอิ้นมันเด้อ
เมา มันเมามันเมา มันต้องว่ามันดอก
อืม
ซีมก่อน
ซื้อแล้วเป็นหยังเจ้าเป็นก่อนหมู่ เจ้าเป็นหนูทดลอง ขนาด สาวนมใหญ่ในเทพใส่เจ้ายังทดลองมาบ่แห้งเลย
เนี่ยน้ำซุปติดตามหา บ่แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ ผักเนาะ
นี่เด้มีผักกระแยงไหมเนี่ยแซ่บ
ฮะ
ดูสิบ่เขาบ่มักเขาบ่มักใส่ผักกระแยงเลย
คือว่าซั่น เป็นหยังคือบ่ใส่
อ่าอันนี้มันมันจุ่มหยัง
งัวที่บ่
นัว
น่าจะแม่นงัวเออ จุบชิ้นงัวควาย
เนี่ย
อ่า
กินผักกระแยงแซ่บ
อืม
แซ่บ นัวดิ
อ่ะกินข้าวบ่เพิงเนาะจังได๋ก็บัดลงมาจังสิถ่ายใหม่ขออนุญาตกินก่อนเด้อพี่น้อง แก้ส่วงก่อนเมาแฮง
บ่
เฮาบ่ได้กินข้าวแลงนะ ลิ้นจน
แซ่บไปดิแซ่บไปดิ
ลิ้นจนพันกันแล้วนี่
นั่นแหละ มันมันมีกลิ่นผักกระแยง
โอ้
มีกลิ่นผักกระแยงอะแซ่บ
ข้อยอาจจะขึ้นฮอดสะพรบ่จาก
บ่เขามักเบิ่งตัว
<laughs> เพิงบ่คือว่าของเจ้า
บ่อันนี้แซ่บแซ่บแซ่บไปดิมันมีกลิ่นผักกระแยงนะแบบอ่ามันนัวมันนัวน้ำน้ำน้ำสีน้ำดิ
เนาะ เออ โอ้ อืม เดี๋ยวยินกินผักกะแยงแล้วคือฮอดน้องพรบ่จาก
เนี่ย มันเด้อ น่ะ
เซก็บ่ใส่ผักกะแยงบ่
มีแต่ใส่อ่ามีแต่ตะพวก นี่ก็จุ่ม
ฮะ
อ่าเนี่ยก็ซีนแบะจียังก็จังใส่
โอ้จุ่มแบะ
อืมแม่จุ่มแบะจุ่มยังก็จังใส่เบิด
อืม แสดงว่าผักกะแยงบ้านจะแพงหายากอึด อัตตปือหลายเด้ผักอัตตปือผักกะแยงนะ นี่เนาะเอาขออนุญาตกินก่อนเด้อหนึ่งถ้าเฟิงมาจังทายใหม่ เฟิงยัง ตั้งรับเลยแหละประจักษ์
ฮะ
ข้าอยากไปงานดองพ่อซะ
ลงมาเนอะ
เออให้อูโคกันก่อน
ตัวเลยนะอาลีนี่ หาหาเมียยังบ่พออยู่
เศร้าซะ โอ้ย
เจ้าคนที่ยังเจ้าคนที่หกอีกโอ้ ง่ายเลยอาก้อยสร้างสวนเบิ่งเจ้าในฐานะเป็น
หมู่ก็บ่อยากไปแหละ
ในฐานะเป็นหมู่คู่นะอ้ายอ้ายบ่อยากเว้าเว้ามันหลายแหละบ่ฟัง
เป็นบ้าอะไร
บอกมันนะ
แต่ว่าเขาได้หักคนแท้
อือ อ่านี่แหละ
อันคนฮักแท้เอากันไปสวนนิรันดร
เออ
บ่อีหลี
บ้าก็บ่อยู่แหละ
บะหัวหมูเก้าสิบหัว
บ่ไหวดอก เมื่อยล่ะ
มึงบ้า
อืม
มึงหั่น
เออ
เนี่ย ก็ลืมตุ๊กตาเนี่ย
แม่
คันว่าฮักกันก็ฮักกันซะ
เออ
อยากจะเข้ามาตัวกูแล้ว
อันนี้เอาสำได้ พอสำนัก
ได้ยินบ่ ได้ยินบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาสิท้ายมีหลักฐานเบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งตานี่มันจังได๋ คือคือคือกระปูที่ว่าป้ามาหาคนแล้วบ่
โอ้ย
อ้าว บ่ได้บ่
บ่ได้กับเมียทิมเมียทิมกูก็บ่อยากหาบ่ได้แล
เออ อืม
เมียทิมนี่กูก็อยากเว้านำพู้นแหละ
แสดงว่าบ่มีเจ้าบ่ได้เรื่องนะเมียทิ่ม
อืมกูให้
อือ
คันมึงทิมเขาเฮากูสิคบอยู่
แม่น
อันนี้เขาทีมกูดิ
เออ
เออกูบ่อยากคบเลย
อันเดียวนี่แหละตัวอุกตัวอุกอันเดียวนี่แหละบ่
สรุปว่ามึงดีหรือว่าเขาชั่ว
<laughs>
กูกับไปเจอกันก็ทีมกูก่อน
อืม
บ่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 
นี่ดิทีมคอยบอกอันนี้เนี่ย
อืม
เอ้ย อัดคลิปไปเรื่อย
อืม เบิ่งเลยคลิปสามตัวอะไรตัวบ่ได้นะ
อืม ไปแจ้งพ่อบ้านบอกก่อน
อืม
แล้วไปบอกพ่อบ้านก่อน
เศร้าซาก็จะมาตัวมันอีกฮะ บอกความจริงเด้อ มึง มันคนที่หกแล้วเนี่ยคันว่ามาตัวนี่คนที่หกเลยเนี่ย เออ
ข้อยสิเซาแคนปูซาสุดเดี๋ยวสิเขียนอัน แคนอลีจักเด้ใส่
เออ
ไอ้เหี้ย
ส่งส่ง เอาอีกเอาอีก
ข้อยให้มันไปอัดกรอบแล้ว
เอาอีกมา เรียนส่วนหนึ่ง
อลีจักเด้
เออ
ฮักแท้นะแม่
เออ
เนี่ยได้ยินบ่ ได้ยินบ่ถ้าคุยเท่นะแม่
มึงหั่น
<laughs> สรุปสรุปสรุป
สรุปสรุปมึงหายกูไป
บ่บ่บ่ มันขึ้นกับสองภาค
เออ
อืม
พอจะเห็นแบบเขาอันน่ะแบบว่าฮักกันนิรันดรน่ะนะ
อืม
ถ้าเฒ่าจนแก่นี่ลูกเต็มบ้านล้านเต็มเมืองให้เบิ่งอะนะจักบาทหนึง
เจ้าก็มาไวแท้เจ้าไปเข้าวง
บ่ได้บ่
โอ้
เอ้าบ่ได้ก็อีสัง บ่ฮอดสองปีก็ไป
ก็ที่
ทีมแหละ
มาแต่ว่าคำใดบ่ได้ไปเลย
บ่เรื่อง
เขาบ่หักเขา
อืม
นี่เด้
เดี๋ยวกันมุมหน่อยนึงก็มา
หักเขาอยู่บ่ล่ะ
สรุปเฮามากินเฮามากินจุ่มบ่เลยมามาอันน่ะ
มาลบกัน
วิพากษาเรื่องอันน่ะคดีอาลี
วาลีเลยดิ
ตกลงเขามากินจุ่มหรือว่ามาพิพากมาพิพากษาเรื่องความหักของกู
เออ
ชีวิตมึงนั่นแหละ
เออ
หมู่
วิพากษาก็อยากให้อยากให้เจ้าด
หมู่ก็อยากบอกคนีอันนั้นแหละ
เออ
ไปเนี่ยยิ้มแล้วเขาบอกอะไร
อืม
อิ่มแล้วสิบุกินแล้วนะ
<laughs>
สิบุกินแล้ว
อยากให้มีอนาคตอยากให้มีครอบครัวที่ว่าแน่นหนาถาวรฮักแพง
ได้ยินบ่ล่ะได้ยินบ่ได้ยินบ่
แต่ว่า
เคยได้ยินอยู่บอกคำว่าฮักมันนิรันดร
เออ
อันนี้เอามาได้ก็
ตัว
สองสามมือสองสามมือโอ้ย
อืม
บักอันนี้ก็โพด เอามาได้ก็อยากแต่งอยากแต่งว่าแต่เขาหักแท้
อืม สุดท้ายเด้
เอาตัว
เออ แค่สมหนาเลยเจ้าว่าสิอีต้นดีว่ะ
ยาดู
ยางเมื่อปักเสก
สรุป เด้อจังก็ตามเด้อกันสิฮะ
นอนไหมครับ
กันสิเอาเอากันสิเอาเพิ่นแท้วันนี้ก็ให้ได้หัวเฒ่าเด้อฮะ
ไอ้ด้วย
โอ้ ได้ครับ
เออมาใครก่อน
อ่า
สบายดี
สวัสดีไหม สวัสดีไหม
สบายดีลูก
ไม่ดีก่อน
สวัสดี ทุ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 
ไอ้ลิฟยูก่อน
เออ I love you เออทุทุทุ ทุติทุติเออ
มันอยาก
อืม
ว่ายว่ะ
ให้ไปหาไปหาน่ะไปหาบ่าวไว้หาบ่าวก้อยไว้ไปหาไปยืนเพิ่นเด้อ โอ้พุ่น
โอ้ยผมมีเกาะ
ไปยืนให้เพิ่นพุ่น โอ้ทูแน่ทูแน่มาหนึ่งทูแน่ เออสั่นแต่ว่า จะซื้อหยัง หืม ซื้อหยัง ซื้อหยัง ฮะ อ๋อ
อยากได้ไหม
อะไรเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาซัก เมื่อกันเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายไหม
เมื่อกันเด้อ
บ๊ายบายขอบใจนะ
พี่นะพี่พี่ตัวนี้พี่เมื่อกันเด้อ
บ๊ายบาย
เออเมื่อกันเด้อ
เลื่อมตา ขอบใจเด้อ
เมื่อกันเด้อ
บอกดีนะใครเนี่ย
แซ่บเนาะ
ขอบใจนะพี่
เมื่อกันเด้อ นี่กองนี้นะกองนี้นะแนมแนมแนมเออ
ขอบใจเด้อ
ไปเด้อกลับก่อน
โอเคโอเคขอบใจขอบใจ
พักผ่อนเออ
ขอบคุณ
มะนาวไหมไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอบคุณครับ
ไป
ไป
ไปสิลุก
ไป
เอาน้ำเลยที่หันน้ำน้ำหัน
เมื่อไป
เดินทางปลอดภัยเด้อ
เออไปเด้อ
ไป
กลับก่อน